ครับผมในสเปคที่กำหนดไว้นะครับ เป็นสพฐปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ โดยระบุไว้ข้อหนึ่งก็คืออตัวของกระดานนะครับ เป็นจอรับภาพระบบสัมผัสขนาด ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ด นิ้วตามแนวทะแยงนะครับ ซึ่ง ของยี่ห้อ Razr ของเรานะครับ ทุกตัวจะมีขนาดไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบแปด นิ้วนะครับ นับวัดตามแนวทะแยงได้เลยนะครับ สอง ก็คือสามารถรองรับการเชื่อมต่อด้วยสาย ยู เอส บี เพียงเส้นเดียวนะครับ ด้านล่างของกระดานทางฝั่ง ด้านซ้ายของท่านนะครับ ก็จะเชื่อมต่อด้วยระบบสาย ยู เอส บี เพียงเส้นเดียวนะครับ มีที่วางปากกานะครับ แล้วก็ปากกาสามารถแสดงสีได้ไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบหก สีจากคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งตัวของโปรแกรมเองนะครับ สามารถที่จะแสดงสีของปากกานะครับ ได้มากถึง ตามเฉดสีคอมพิวเตอร์คือ สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีนั่นเองนะครับ สามารถที่จะเลือกเฉดสีได้ตามความต้องการนะครับ เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เพิ่มมาในสีที่กำหนดเองแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงก็จะได้สีปากกาตามที่ต้องการ นั่นเองนะครับ ข้อต่อมาก็คือสามารถที่จะเขียนทับข้อมูลและเว็บไซต์ที่มีอยู่นะครับ ด้วยปากกา ที่มาพร้อมกับจอรับภาพนะครับ ปากกาที่มีให้นะครับ ก็สามารถที่จะเขียนได้เลยจริงๆแล้ว สามารถที่จะใช้เขียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนหน้าเดสก์ท็อปแบบนี้นะครับ หน้าเว็บไซต์ต่างๆที่เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะคลิกหรือใช้งานในหน้านั้นได้เหมือนกันนะครับ เช่นตอนนี้ผมเปิดหน้าในส่วนของหน้าอินเทอร์เน็ตไว้นะครับ แบบนี้ ปั๊บ อ่า ผมก็คลิกใช้งานได้เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็ยังเขียนได้ใช้ฟังก์ชันปากกาเขียนคอมเมนต์ในหน้าอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วผมก็เลือก กดที่จะย่อหรือว่าปิดโปรแกรมนะครับ ก็ได้เหมือนกันเนี่ยเพิ่มหน้าแบบนี้ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเพิ่มหน้าที่สอง หน้าที่สาม เลือก ในส่วนของหน้าต่างๆนะครับ ในส่วนของโปรแกรมได้แบบนี้เป็นต้น อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวโปรแกรมเขาบอกว่ามีในส่วนของฟังก์ชัน ที่ สามารถ บันทึกหรือ format ไฟล์ document หรือไฟล์ Excel ได้นะครับ ก็ในส่วนของเวอร์ชันนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชันอ่า สองจุดแปดจุดสี่ นะครับ ก็สามารถที่จะบันทึกในส่วนของ Document หรือ Excel ได้ รวมถึง เอช ที เอ็ม แอล นะครับ พี ดี เอฟ แล้วก็ PowerPoint แล้วก็รูปภาพได้ด้วยนะครับ ข้อต่อมานะครับ คือข้อ หก นะครับ บอกว่ามีโปรแกรมที่รองรับการบันทึกข้อมูลต่างๆ ทั้งภาพและเสียงนะครับ ในขณะบรรยาย โดยเลือกพื้นที่ที่ต้องการแล้วสามารถมาเล่นภายหลังได้นะครับ การเล่นของเราทำสามารถทำได้สองแบบนะครับ หนึ่งก็คือการบันทึก แล้วก็เล่นแบบนี้นะครับ ก็คือ การเลือกเล่นก่อนโดยที่ไม่ต้องบันทึกนะครับ เช่น อ่ะ บวก สอง เท่ากับ สอง แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่จะ playback นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการย้อนกลับการกระทำนั่นเองนะครับ อันนี้จะไม่ได้บันทึกสามารถที่จะย้อนกลับได้เลยนะครับ ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการกดบันทึกนะครับ ก็เหมือนกับการที่ผมกดบันทึกจากหน้าเว็บตอนนี้เองก็จะมีตัว ฟังก์ชันของการกดก็คือตัวนี้ครับ การบันทึกหน้าจอนะครับ สามารถที่จะบันทึกได้แบบ unlimit นะครับ สามารถที่จะย้อนกลับมาในส่วนของตัวหน้าไฟล์ เดสก์ท็อปนะครับ หรือว่าหน้าไฟล์ของโปรแกรมต่างๆที่อยู่ข้างนอกนะครับ ก็สามารถที่จะกดเลือกบันทึกได้ทั้งหมดเลย สัญญาณที่บันทึกเขาก็จะกดนับไว้เป็นตัวนี้นะครับ สัญญาณที่บันทึกได้ก็จะเป็นรูปแบบของไฟล์วิดีโอที่เป็นไฟล์ เอ วี ไอ นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ บอกว่ามีโปรแกรมที่สามารถดึงหน้าจอและควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ที่อยู่บนระบบเครือข่ายเดียวกันผ่านหน้าจอก็คือระบบ Network นั่นเองนะครับ เรามีฟังก์ชัน Network นะครับ ก็คือในส่วนของห้องเครือข่ายนั่นเองนะครับ สามารถที่จะลิงก์ไปยังบอร์ดตัวที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ หรือที่ ห้า หรือที่ หก ได้เลยนะครับ ซึ่งเพียงแค่ใส่หมายเลข ไอ พี นะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตภายในโรงเรียนนั้นๆนะครับ ในวงเดียวกันก็สามารถที่จะเขียนโต้ตอบกันได้นะครับ ในระหว่างบอร์ดตัวที่ หนึ่ง บอร์ดตัวที่ สอง และบอร์ดตัวที่ สาม นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้เลยนะครับ มาดูข้อต่อไปนะครับ ก็คือข้อ แปด นะครับ สามารถเพิ่มและเพิ่มสีแล้วก็ภาพลงในชาร์ตของรูปเรขาคณิตได้นะครับ ลักษณะการใช้งานก็คือเราสร้างรูปเรขาคณิตที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ผมจะเทสีนะครับ โดยใช้สีกระป๋องสีเทก็สามารถที่จะเลือกเทได้เลยนะครับ แบบนี้หรือจะเป็นในส่วนของการเลือกเทที่เป็นรูปภาพนะครับ เราก็ไปเลือกที่เป็นรูปภาพนะครับ ไปเบ้าหาในส่วนรูปภาพที่เราต้องการเทนะครับ แบบนี้แล้วผมก็กำหนดแล้วก็เลือกเทสีเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเทได้ในพื้นที่ที่เราต้องการหรือชาร์ตที่เราต้องการนั่นเองนะครับ ต่อมาสามารถสร้างตารางนะครับ โดยการ insert นะครับ ซึ่งลักษณะของโปรแกรมนะครับ เราสามารถ insert ในส่วนของตารางที่มีอยู่แบบนี้ได้เลยนะครับ ตารางเรามีให้เลือกเยอะแยะเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ insert รูปภาพเข้ามาในตารางนะครับ จริงๆการ insert ของเราสามารถ insert ได้มากกว่าในตารางนะครับ สามารถที่จะ insert จากข้างนอกหรือข้างในได้ทั้งหมดแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องในตารางด้วยนะครับ แต่ว่าถือว่าทำได้มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ต่อมานะครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ Dual Pane นะครับ Dual Page นะครับ หรือแบบ Full Screen ได้นะครับ การแสดงหน้าหหน้าจอแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะแสดงหน้าจอนะครับแบบ Full Screen Mode นะครับ แบบนี้นะครับ มี Window Mode Frame Mode และ Full Screen Mode ถ้าปรับเป็นภาษาอังกฤษก็จะได้ตามที่ต้องการแบบเมื่อกี้นะฮะ เห็นไหมฮะ Full Screen Mode Frame Mode และ Window Mode นะครับ ก็ที่จะสามารถเลือกปรับได้ แล้วก็ในลักษณะของ Dual Page นะครับ Dual Page ของเรานะครับ เป็นลักษณะของตัวเพจที่เพิ่มขึ้นมาให้อีกหนึ่งอันนะครับสำหรับในการโชว์ในส่วนของไฟล์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอหรือไฟล์ Word PowerPoint Excel นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใช้งานได้นะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นอ่าไฟล์วิดีโอแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Company Profile ของบริษัทนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหน้าจอหนึ่งที่เอาไว้ให้เลือกใช้นะครับ ในส่วนของไฟล์วิดีโอ ไฟล์รูปภาพ หรือว่าไฟล์พวก Word PowerPoint Excel หรือหรือ PowerPoint นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกเปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ มีฟังก์ชันของ Magic Pen นะครับ ลักษณะของ ฟังก์ชันนี้นะครับ มีปากกาที่สามารถ เขียนได้หรือทำงานได้ สาม อย่างนะครับ อ่าไม่น้อยกว่า สาม รูปแบบนะครับ แบบตรงนี้ก็คือเราก็จะมีในส่วนของปากกาที่เรียกชื่อเป็นอย่างอื่นนะครับ ก็คือในส่วนของปากกาสารพัดประโยชน์นะครับ สามารถที่จะเลือก เขียนได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นยางลบ แบบนี้นะครับ รวมถึงการเลื่อนหน้าสไลด์อ่ะผมลบก่อนครับ เลื่อนหน้าสไลด์เพียงแค่ขีดยาวๆนะครับ แล้วก็ทำหัวลูกศรไปฝั่งซ้ายก็จะเลื่อนไปหน้าที่ สาม หน้าที่ สอง ดูตามตัวเลขนะครับ กลับมาหน้าที่ สาม เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หน้า สี่ นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสามารถทำได้ สาม อย่างคือทั้งเขียนทั้งลบแล้วก็เลื่อนหน้าได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็คือมีฟังก์ชันที่สามารถปรับ sharp ในส่วนของรูปเรขาคณิตได้แบบ hand free นะครับ เราสามารถที่จะ ปรับในส่วนของรูปทรงต่างๆที่ มีอยู่นะครับ ในตัวของโปรแกรมแบบนี้ผมทำรูปสามเหลี่ยมนะครับ อ่ะเอาใหม่นะครับ วาดรูปวงกลมก่อนนะฮะ ขอเปิดหน้าใหม่แล้วกันนะครับ ปั๊บวาดรูปสามเหลี่ยมใหม่ครับ วาดแบบนี้ ปั๊บ สิ่งที่ทำได้นะครับ ก็คือการปรับในส่วนของรูปทรงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะการเคลื่อนย้าย การ rotate หรือหมุนนะครับ การยืดย่อหดขยายนะครับ รวมถึงการปรับรูปทรงต่างๆที่เราต้องการนั่นเอง นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพวกนี้มันมีข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรา วาดแบบ hand free นะครับ เราสามารถเทสีได้ นะครับ ซึ่งซึ่งลักษณะของโปรแกรมมันสามารถทำได้มากกว่าการเทสีเป็นในรูปแบบของ layer หรือ sharp นั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือก ที่จะกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เลือกเทสีได้เฉพาะส่วนที่เราต้องการเท เช่นตรงนี้อ่าเห็นไหมครับ แล้วเราก็เลือกในส่วนของ สีที่เราเทเมื่อกี้ออกมาข้างนอกได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของตัวโปรแกรม นะครับ เรามีให้เลือกหลายเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ลักษณะของการใช้งานโปรแกรมติดตั้งได้ไม่จำกัดเครื่องนะครับ ภาษาในการใช้นะครับ เรามีการอัปเดตภาษา ได้มากสุดถึง สามสิบ ภาษาในเวอร์ชันที่ต้องการนะครับ ก็ตรงนี้เป็นส่วนของตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Razr i-Board นะครับผม